มาจ้ะ ก็คือบอกเลยว่า เอ็ม วี อ่ะล้านแตกไปแล้ว แต่ยังไง
ไม่ถ่ายไม่ได้
ไม่ถ่ายไม่ได้อดใจไม่ไหว
เออ แต่ฉันอีกแล้ว
เออ
อะไรก็ตามที่ถ่ายเนี่ยวันนี้เธอเห็นสีฉันชุดเนี้ย เธอจะดูได้เลยว่าฉันอะยังไม่เคยดูสัก เอ็ม วี มาเลย ฉันอั้นมาโดยตลอด นอกจากป่วยเอยอะไรเอยไม่รู้เดี๋ยวไปออกงาน คือมันแบบกระปิดกระปอดกระแปดมาเลยทุกอย่างเลยอะนึกออกปะอะจนอั้นมาถึง เอ็ม วี ล้านหนึ่งแล้วอะ
ฉันก็ยังเชื่อใจว่าพี่แคทจะกลับมาได้
เอ
เอ
อย่างปลอดภัย
อ
ก็เลยไม่ดูในฐานะ
อ
เอ
user
เออมันเก็บมันเก็บ
อ เออ แล้วหลังจากเออจะบอกว่าหลังจากที่ปล่อยจอยบอยไปใช่ไหม แล้วฉันก็แบบได้มีโอกาสทำคอนเทนต์กับน้องแบบถ่ายน้องอะไรเงี้ยบีบน้องไปใช่ปะ
อืมอ๋อเขาไปจอยบอยนี่
ใช่อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดตามจอยบอยก็ด้วยนะ ขึ้นไว้เลยแล้วเดี๋ยวอย่าลืมสมัครกันมาได้ ใครมีเพื่อนหลอกก็แนะนำมาได้เลยนะ อ่ะแต่กลับมาที่ เอ็ม วี เอ็น ก่อนเดี๋ยวยาว <laughs> เออ ก็คือแบบว่าฉันอะหลังจากวันนั้นอะฉันก็ปักเมนเป็นแบบว่าเป็นน้อง น้องอะไรวะน้องชื่ออะไรน้องชื่ออองลี เป็นน้องอองลีกับโชกุนมาเลย
เธออองลีอ่ะมันคือสมบัติของชาติเธอเข้าใจปะ
จริ ง อองลีคือดีมาก
น้องไม่ใช่คนธรรมดาน้องคือสมบัติของชาติ
เทพบุตร แล้วอองลีผมขาวทองอะแก
คือน้องเป็นแบบว่าเป็น visual ที่แบบว่าสามารถตกคนเข้าด้อมมาได้เยอะมากเพราะเนี่ยก็โดนตกมาจากอองลีเหมือนกันเออจนได้เรารู้จักเมนของเรา
สุดๆ เออเอาดิ
เราก็เลยตกหลุมรัก
แต่แต่จะบอกว่า
เขา
PROXIE ทำงานกันเก่งมาก เป็นเด็กที่บีบอะไรแล้วแบบปุ๊บภาพทำได้เลย
น้องเก่ง
คือโยนไปปุ๊บน้องใส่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 คือแบบ สุดๆ คุณ
อ่าก็เด็กมันแบบ
เออ
มันเจ๋งอ่ะ
ทีมงานคุณภาพของจริงนะคะ
พี่ตีก็เทมาดี
เออ เพราะฉะนั้นแล้วฝากติดตาม
เออ
PROXIE แล้วก็จอยบอยกันด้วยนะจ๊ะว่าจะเป็นยังไงกันต่อ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะมีรับสมัครอะไรเพิ่มเติมไหม หรือว่าจะมีปล่อยอะไรมาหรือเปล่าติดตามกันได้นะจ๊ะ แต่เอาเป็นว่ากลับมาที่ตบปากล้านแตกค่ะ
อืมร้านแต่
เพราะฉะนั้นแล้ว
ร้านแต่เราเพิ่งดู
ตบปากไปแล้วล้านครั้ง
ตบปาก
เออ
ร้านขังพึ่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 งแบบถลายหน้ามาตบด้วย
นี่
ตบฉันเลย
เออ
นี่เรามาชื่อแบบภาษาอังกฤษอะ on this day
อ่ะ
ตบปาก
on this day เหรอตบปาก on this day
ก็คือ
ตบปากวันนี้
อันนี้ช่วย center ค่ะกูจะตบปากงวนนี้แหละ
เออ
เออ เลิศ
เชื่อป่ะ ฉันอะไปดูน้องเต้นที่ Big Mountain มาแล้ว แต่เอ็ม
อ่า
วี ฉันยังไม่ได้ดู
เออ
ดีมากอยู่หน้าเวทีเลยคือฉันพยายามแบบ คลองหน้าเป็นเวลาหลายชั่วโมงที่จะถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ
มีคลิปไหมมีคลิปไหม
มีมีไปดูกันได้ในอ่า Twitter จอยบอกไอ้ไม่ใช่ Twitter จอยลดานะคะ เว็บจอยลดานะจ๊ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวแปะไว้ให้จ้า เพราะฉะนั้นแล้ว ก่อนที่จะไปดูคลิปนั้นมาดูคลิปนี้กันต่อจ้า
อ่ะพร้อมหรือยัง
เริ่มเลย
หนึ่งสองไป
ฮอกกี้ฮอกใจ
อุ้ย อุ้ยโชกุน
ค่ะ ฉันขอถามว่าฮอกกี้เกี่ยวอะไรกับการตบปาก
นั่นดิ
เอาไม่รู้
งง หรือว่ามันจะแบบอุ๊ยเอาไม้ตบปากฉันเหรอ
เขาคงไม่พูดเรื่องตบปากจริงๆหรอกเอาจริง
นางเอกใครอ่ะ ฉันหรือเปล่า
ใบบอใบบอ
อ๋อ
อุ๊ยน่ารักจัง
อุ้ย
ยิ้มน่ารักจัง
จริง
อย่าบอกนะว่าชอบผู้หญิงคนเดียวกันอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอ
friend zone หรือเปล่า
เนี่ยพวก
เฮ้ย
พ็อกซี่ชอบแบบผู้หญิงคนเดียวแล้วก็เล่นกันทุกคน
เออ โอ้ยเจาะปากเจาะหูเจาะจมูกเจาะอะไรเอ่ย
พี่การ
โชกุน
พ่อพญานาค
เลิศ
โอ้โหตายแล้ว
พี่คิม พี่คิมคือแบบ
โอ้ย
อุ้ยโชกุนตา
พ่อของฟ้า
โชกุนตาเหมือนไข่มุกเลยอะอย่าเอาตาน้องไปทำไข่มุกนะคะขอร้อง
น่ารัก น่ารัก
จริง ดูฉันทำผมสีใบปอดีปะ
เธอ
เลิศนะเอาเลย
ใบปอสองอ่ะนี่ใบแคท
เธอ feel แอบรักแอบรักอีกแล้วว่าแอบรักเขา
ว้าย แล้วเสียงหายด้วยเมื่อกี้
เฮ้อฉัน
หูยปากทางหูรูมาก
ไม่เธอแล้วทำไมมันวนๆมาที่เดิม ก็น้องใบปอโบกมือประมาณสามครั้งแล้วเนี่ย
ก็
เป็น feel แบบ ย้อนเวลาเหรอ
โอ้ยหมดเวลา
อ๋อ อุ้ยก่อน เออความสอนเดี๋ยวไปกุลลงตั้งแต่ก้าวลงแล้วนะไอ้น้ำแข็งอะบุ๊บไปแล้ว
เออ
อุ้ยวิกเตอร์
เลิศ
โหพี่การดีว่ะ พี่การอีกแล้ว <laughs> ทุกคนเป็นพี่ฉันหมดเลยเหรอ ว้าย
อิจฉาวะ
พี่ก็เล่นไม่เก่งอะอองลี
เดี๋ยวเพิ่งสังเกตชุดน้องเดี๋ยว
วิกเตอร์
เอ้ย
เออ
เป็น feel แบบว่า
หรือเป็นคนคนเดียวกันเนาะ
เป็น feel แบบว่าเล่นฉากเดิมแต่พระเอกคนละคน
อ๋อ
เออ วิหิวน้ำมาหิวน้ำหน่อยเลย อัดมาสามเพลงไม่ได้กินน้ำเลย
<laughs> ปิดแบนปิดแบน
แบนนะคะ อืม
น้องโบกมือเราที่ร้าน
จริง <laughs> อุ้ย
เออ
อองลีเสียงสูงดีมากทุกคน
จริง
เลิศ
เสียงพี่คิมดีมากเลยอ่ะ
พ่อของฟ้า
โห เลิศ
พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหม อุ้ยฉันก็ชอบเสียงเอาจริงบ้างพ็อกซี่ฉันชอบเสียงทุกคนมากเลยอ่ะแบบมันกลมกล่อมอ่ะ
นางเอกมียิ้มน่ารักจัง
เสียงทุกคนแบบมีเอกลักษณ์หมดเลย
อืมจริงอุ้ย
นี่จ้าพ่อสมบัติ
อองลีหัวฟ้าคือแบบ
พ่อสมบัติ
ฆ่าฉันเถอะ
มีคนหนึ่งเคยพูดว่าเสียงอองเลียเหมือนแฮชาน
เออเออเออเสียงแบบเล็กๆแบบ กิ๊กกิ๊กอ่ะ
ทำสลิปเปอร์บอก
เออ
เฮ้ย
ว้ายทำอะไร โอ้
พี่การ
เออโอ้
โหเลยเห็นไหม
แล้ว
อกเอวโพก
แล้วชุดโชกุนเมื่อกี้คือแซ่บมากเลยเพราะข้างหลังอ่ะไม่มีอะไรเลยเว้ยแบบ
จริง
แมลงก้นกระดก <laughs> แมลงก้นกระดก
กระโดดอินพ็อกซี่
เลิศ
อุ้ย ไอ้หนู
friend zone ว่ะ
เออ
โอ้ย
แล้วน้องวิกเตอร์คือฮอตม
อุ้ยแกอย่าทำแบบนี้
แกอย่าทำแบบนี้เล
าก
เลย
ย friend zone อ่ะ
เราเป็นได้นะ เราเป็นเพื่อนแกได้นะ
เนี่ยทุกคนคือคนเดียวกัน
อ๋อ
อุ้ยอ๋อ
อุ้ย friend zone อ่ะ
โหพระเอกเยอะจัง
อ๋อแบบประมาณว่าเราเราอยากตบปากตัวเองที่เราจะพูดคำนั้นกับเธอออกไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อิจฉา
เออ feeling นั้นทำให้เราแบบ
เธอแบบ เธอไม่ได้คิดอะไรกับเรา more than friend อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
เออ มันทำให้แบบว่า
ย
friend zone ต้องจบลงแบบความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงอะไรเงี้ย
เออ
ดื้อ
ความเป็นเพื่อน
เว้ย
แต่ PROXIE อย่างนี้อีกแล้วแบบชอบสาวคนเดียวกัน <laughs> เป็นแบบอาจจะเป็นคอนเซ็ปต์ของเขา
story แบบ
อืมเป็น
เออ
เออ
gimmick gimmick
เออแต่มันเป็นกิมมิกดีนะ
เพลง PROXIE กับเพลงแอบรักอะมันก็ดีหมดอะ
จริง อยากรู้ว่าเพลงต่อไปอ่ะ
ดีอะ
จะไปแอบรัก friend zone ใครอีก
ไม่
ที่ไหนเพราะเขามีแบบลานโบว์ลิ่งแล้วมีสเก็ต
เอ อ
เออ
น้ำแข็งแล้ว
มันเลิศ
เฮ้ยแนวกีฬาเหรอไอหนุ่มนักกีฬา
อืม ไอหนุ่มนักบาส
อันนี้เป็นหนุ่มนักฮอกกี้
เออไอหนุ่มนักบาสหรือเปล่า
ขอสมหวังมากได้ไหมอยากฟังเพลงรักจาก PROXIE
เอออยากฟังเพลงรักอยากฟังเพลงนี้แบบน้องๆสมหวังอ่ะเออ
เออ อยากฟังเพลงแบบข้างรักอะแบบ
แอบแอบรักมันก็ดีแต่ว่าเราอยากให้น้องสมหวังอ่ะเอออยากให้น้องสมหวัง
สมหวังบ้างเออ
หรือเปล่าหรือว่า
หน้าเอวีต่อไปอาจจะเป็นฉันก็ได้วะ
โอ๊ย
งั้นก็อกหักต่อไป ฉันรับไม่ได้หรอกนะที่แบบที่การจะยื่นปากไปจูบ
อย่าพูดอะไรแบบนั้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้นะไม่ได้
เธอใจหาย้ว่าตอนแบบตอนที่แบบยื่นปากยื่นไปอ่ะฉันแบบใครจบคนสุดท้ายวะใครจะจบคนสุดท้ายวะ
ไม่ได
อ๋อมันจะแบบสวิตช์เป็นใคร
มันแบบเหมือนไหม เหมือนเวลา
เออ
ใช่ไหม
กดวงล้อแล้วแม่งหมุนนะหมุนนะ
แล้วแบบ
เออ
หมุนหมุนอย่างเงี้ย
ไปลงอันที่ร้อยไปลงอันที่ร้อยไปลงอันที่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นพี่กันใช่ปะ
อ๋อ อันนี้ก็คือใจหายขวัญแขวนกันไปหมดแล้วนะคะแต่ก็คือเออ
ดีนะแอบ
ก็คือ
ดีดี
เพลงดี
fulfill คิดถึง PROXIE อยากให้ PROXIE comeback บ่อยๆ
จริง
แต่ว่าว่าชุดน้องมันแบบเซ็กซี่ไปหน่อยน
เซ็กซี่
เออ
โชกุนคือแต่ขึ้นมหาลัยก็คือแบบว่าผมจะโตแล้วครับแม่ผมเซ็กซี่ไปเลย
ะ เซ็กซี่เวอร์
โชกุนเป็นอาจารย์แล้วอะข้างในไม่ใส่แล้วใส่แต่ข้าวเตี๋ยวข้างนอกคือเป็นเสื้อกั๊กตัวนั้นอะ
เสื้อ เสื้อกล้ามสุดเสื้อกล้ามสุดลาด
เออ คือแต่ชุด PROXIE ดีทุกอัน
ดีดีดี
stylist styling อะไรดีหมด หน้าเนอร์ปากทางหูลูกทุกคนค่ะ
PROXIE อะฉันว้าวมากกับการที่เขาแบบสามารถ keep คอนเซปต์วงได้ตั้งแต่แบบเดบิวต์จนถึงตอนเนี้ยซึ่งแบบมันไม่ซ้ำกับเดิมนะเว้ยแต่แบบมันยังดูเป็น PROXIE อยู่อ่ะ
อืม อืม เป็น story เดิมแต่แบบ
อืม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 
เออ
มันจะแบบไปเรื่อยอ่ะ
มันไปเรื่อย
ใช่มันจะมีความเก่ามีความแบบแอบ
อืม
วาย ทู เค อยู่บ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่านั่นแหละมันยังขายได้ตลอดแบบว่าตอนแรกอะเราคิดว่ามันมาธีมเนี้ยมันจะขายได้สักกี่ครั้งดีวะอะไรเงี้ยจนเขาทำมาตลอดแล้วแบบว้าวทำไมเขาเก่งจังวะ
เออเออเออฉันชอบ จริง อืม
ๆอืม
แบบคนที่คิดอะครีเอทีฟอะเออชอบมาก
ใช่ แล้วมันว้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยนะเพราะ
เธอแล้วถ้าเธอเห็นตั้งแต่ตอนโปรโมทอ่ะ
อืม
เขาโปรโมทเป็นคลิปวิดีโอที่แบบหูแบบ
อืมอืม
วงการ T-pop ต้องสั่นสะเทือนเพราะเนี่ยก็เป็นอีก standard หนึ่งของ T-pop ไปแล้วอ่ะ
ใช่
สั่นสะเทือนจริงจริงแบบจริง
เออตอนเห็นลูกฮอกกี้อ่ะแบบห
ที่สุด
ตอนที่ฟังเพลงแรกจนถึงเพลงเนี้ยก็คือ
ู
น้องแบบ
ที่หนึ่ง เชื่อป่ะ เพลง PROXIE ทุกเพลงอะทุกวันนี้ยังฟังได้ไม่เบื่อเลย
อืมฟังไม่เบื่อฟังไม่เบื่อ
มันแบบ มันเพลินอะ
เอาจริงว่าเธอฉันอะตาม PROXIE แต่แบบคนดูไลฟ์เขาประมาณเจ็ดสิบถึงร้อยคนอะ
อืม อืมอืม
เพราะเราดูตั้งแต่เขาก่อนเดบิวต์ใช่ป่ะตอนที่เขาเดบิวต์มา
อืม
คนก็ไปดูไม่เยอะเท่าไหร่เว้ยเทียบกับ
อืม
T-Pop วงปัจจุบันที่เราเห็นเห็นกันอยู่อะ
อืม อืม
แล้วแต่เราอะเห็นเขาอะขึ้นโปรโมทแบบทั่วประเทศอะ
อืม
แบบขึ้นบีบอร์ดทั่วประเทศอะซึ่งเราแบบรู้สึกว่าโอ้เขาลงทุนจังเลยถ้าลงทุนขนาดนี้เราอยากให้แบบทุกคนมาตามเขาแบบเท่าที่เขาลงทุนไปอะเพราะว่ามันเป็นการ
เออ อืม
อืม
ว่าเขาไม่ดูดูถูกผู้บริโภคอะ
ใช่
อืมอืมอืม
ซึ่งพอเขาดังจากเพลงที่สองอะตอนนั้นเราดีใจมากแบบคนตาม PROXIE เยอะมากแต่แค่คนดูแค่แบบเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบถึงร้อยคนอะตอนนี้ก็คือแบบคนดูเป็นพันแล้วอะแบบอู้
อืม จริงเป็นพันเป็นหมื่นแล้วตอนเนี้ย
ประทับใจมาก
เห็นน้องเห็นน้องประสบความสำเร็จ
โอ้ดีใจอ่ะแบบจากเด็กเหล่านั้นมาสู่หนุ่มๆ
เออ
PROXIE ในวันนี้นะคะอุ้ย
ใช่ น้องเก่งมากจริง
จริง แล้วนี่รู้สึกว่าตั้งแต่ไปดูคอน PROXIE มา ก็คือคนเยอะมากนะ แทบจะไม่มีไม่มีตรงไหนว่างเลยดีกว่า
ใช่
คือเต็มแน่นอะ
คือเรียกได้ว่าถ้าเป็น T-Pop ฝั่งชายตอนเนี้ยเวลาจะถ้าถ้าใครจะจ้างใครอะนึกถึง PROXIE อย่างแรกเลยเพราะว่าเขาแบบมาในชื่อแรกอะ
จริง ใช่แล้วคืองานคุณภาพ
ๆอืม
PROXIE คือเต็มที่กับงานจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นสนับสนุนพวกเขาด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้หนุ่มๆ
ใช่
PROXIE ด้วย bias ปะ bias เกิน
แบดเกิ
แต่ bias จริงและคุณภาพจริงค่ะ
น
ก็
อันนี้ไม่ได้
ใช่
พูดจากคนเคยร่วมงานแล้วหรือเปล่า
ล้อเล่น เออ
อืม
ประทับใจมาก
คุณภาพครับแก้ว
จริง แล้วก็ทุกๆอย่างที่เขาทำมา เขาทำมาเพื่อ user โดยเฉพาะเลยอะแบบทำมาให้คน
อืม
อืม
ดูที่ไม่รู้สึกโดนดูถูกอะมันเต็มที่กับงานสุดๆเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะคะ
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ PROXIE ด้วย ดูเราแล้วอย่าลืมไปดู Official ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเมนใครอะไรยังไงมาเมาก็ได้มากดหัวใจสีสีของแต่ละคนกันได้นะคะ
เออ
เออ อยากจะได้ เฮ้ยแบบ อยากรู้ว่าชาวจอยหน้าจอมีเมนใครบ้าง มาคอมเมนต์กันหน่อย เดี๋ยวให้แม็กไปตอบเหมือนเดิม
แรงมาก
แรงสุด
อ่ะ เอาเป็นว่าถ้าพวกเธออยากดู เอ็ม วี ไหนก็คอมเมนต์มาทำไม่ทำอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามันดูแล้วแบบเฮ้ย น่าสนใจเดี๋ยวหยิบมาทำให้เลยจ้า
เออเจอกันปีหน้าจ้า
เออบ๊ายบายแล้วก็เอ้ยถ้างั้นไหนๆก็เจอกันปีหน้าแล้ว
บ๊ายบาย
เรามาอวยพรเขาสักหน่อยดีกว่า
อืม
อ๋อเหรอเราจะ
เออ
เดี๋ยวก่อนเราจะลงคลิปนี้สิ้นปีเลยเหรอแบบคลิปนี้อะนะ
ไม่ดีก็ก่อนสิ้นปีไง ก่อนสิ้นปีไง แบบอวยพรก่อนล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเอาเป็นว่าก่อนปิดปีใหม่นะคะ
อ่า
พวกเราก็จะมาอวยพรให้ อ่ะ เริ่มจากฉันก่อนละกัน ไหนๆก็พูดขึ้นมาแล้ว เออ ขอให้ชาวจอยหน้าจอทุกคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แก่ไหมวะ เออ ใคร เออ ยังไงก็ขอให้ถูกหวยนะจ๊ะ ใครเล่นหวยก็ขอให้ถูกหวย ใครสอบอยู่เรียนอยู่ก็ขอให้แบบปังๆนะคะ อ่านหนังสือเข้าหัวใดๆเอ่ย ใครที่มีความรักอยู่ก็ขอให้ราบรื่น ใครที่ทำธุรกิจอยู่ก็ขอให้ราบรื่นนะคะ เจอสิ่งดีๆนะคะ อะไรที่มัน toxic อ่ะก็ทิ้งไว้ที่ปีนี้ แล้วก็ไปเริ่มต้นปีหน้านะคะ
อื
เก้าเก้าสาธุค่ะ
ม
วู้อ่ะคนต่อไปจ้ะใครก็ได้เริ่มอ่ะแม็กเลย
อ่ะก็มีทั่วไปไปแล้วใช่ไหมงั้นเราก็แบบว่าขออวยพรในแบบจอหน้าจอละกันก็ปีหน้านะครับขอให้วงที่คุณตามได้
อืม อืม
comeback แล้วก็ปังๆขึ้นล้านวิวไวๆมีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตแล้วก็กดบัตรทานบัตรไม่แพงมาก
เออ ใครดูจอหน้าจอขอให้กดบัตรได้นะคะไม่เกี่ยว
เออ
สาธุ
นั่นแหละแล้วก็ขอให้นั่นแหละทุกวงปังๆขอให้
เออ
T-Pop เจริญเจริญชอบวงไหนวงนั้นก็เจริญเออ
อืม อืม เอออ่ะชีปอจ้ะ
อ่ะทุกคนพูดเรื่องแบบว่าดูเหมือนจะครบถ้วนแต่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยจะได้แบบว่า
เออ
เธอหันมาทางนี้
ใช่ เออปราศจากโรคภัยจะได้แบบว่ามีชีวิตที่ยืนยาวเออจะได้มองความสำเร็จของเด็กๆทุกๆ
คนเนี้ยต้องการสุด
สาธุลูกสาธุ
คนที่เราตามแบบว่าจะได้รู้สึกว่าเออแบบเรายังแบบมีช่วงเวลาที่ทางเรา
เออ
อืม
เองสุขภาพดีและก็ขอให้แบบว่า
เออ อืม
ร่ำรวย
เออ
ร่ำรวยยิ่งขึ้นขึ้นขึ้นไป แล้วก็
เงินมาสุขภาพจะแข็งแรง
ใช่เงินมาสุขภาพแข็งแรงแน่นอนก็ ยังไงก็เจอกันอีกทีก็ปีหน้านะคะ
เออบ๊ายบายจ้า วู้